หนูจะบอกให้นะหนูอะฉีดยาแพงกว่านี้อีกพี่
ค่ะ
หนูฉีดรอบนึงอะค่ายาหนูพันแปดนะ ที่วันที่พี่ส่งมาให้แล้วก็เช้าหนูก็ฉีดเลยไง
ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้รอบที่สอง
นี่รอบที่สองสิบวันอยู่ไหมคะวันสิบวันเหรอ
สิบสิบวัน
ค่ะ
คือหนูเห็นว่า ธรรมดาหนูจะฉีดอย่างอื่นนะยอดมันจะไม่แตกมากขนาดนี้ไง
อือฮึ
แต่อันนี้คือยอดมันมาแบบ ยอดมันยาวอะพี่เนี่ย
อ่าใช่ขึ้นยอดยาวค่ะ
ใช่ยอดยาวอะ
ค่ะ
ยอดมันมาเยอะมาก นะพี่ต้อย
คือปกติอันยอดมันจะไม่ยาวแบบนี้ไม่เป็น
เออ ยอดมันจะไม่มาเยอะขนาดนี้ไงไม่ยาว
ยอดมันมาแบบ มันแทนจะมาสามใบ
ใช่
มันมายกชุด
เนี่ย ที่มันมายกชุดไงเนี่ยเนี่ย
อ่ามันมายกชุดแทนมันจะมาสามใบมันจะมายกชุด
ใช่ มันมายกชุดไง
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมมันจะออกมายกชุดนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น้องยิ้มบอกว่าเห็นจากการใช้ตัวปุ๋ยแบล็คแคท
ใช่ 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 ไม่งั้นหนูไม่สั่งมา
เยอะ
เยอะหรอก เพราะว่า
<laughs>
เราเพิ่งใช้หนสองหน
ค่ะ
เราจะสั่งมาทำไมเป็น
ทำไมตั้งครึ่งลัง
ครึ่งลังใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เราจะสั่งมาทำไมแบบนั้นแต่พอ
อันนี้ใช้ใช้อัตราที่บอกก็คือสามช้อน
ใช่สามช้อนแล้วก็ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบต่อน้ำสองร้อยลิตร
ใช่ค่ะ
แต่ใบเงาจริงนะ
ใบแววเลยเนี่ย
ค่ะเออใบมันแววมาก
เนี่ยใบมันแววอะ
ค่ะ ค่ะ
หนูถ้าหนูใช้หนูก็อยาก ถ้าเกิดว่ามันเห็นผลหนูก็อยากให้พี่น้องหนูใช้ด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
แต่บางทีเขาก็ยึดระบบโบราณอยู่นะ พูดยากนะ
คือคนน่ะถ้าเขามุมมองอ่ะนะคะถ้าหนึ่งชุดพันเก้าร้อยแปดสิบถ้าฉีดไปครั้งสองครั้งเห็นผลแบบนี้มันแพงไหม
หนูจะบอกให้นะหนูอะฉีดยาแพงกว่านี้อีกพี่
ค่ะ
หนูฉีดรอบนึงอะค่ายาหนูพันแปดนะ แต่พอหนูมาฉีดเบคเคสเนี่ย
อ่าฮะ
ชุดหนึ่งอะหนูฉีดได้สามรอบอะพันเก้าร้อยแปดสิบอะ
เออก็ถูกกว่าเยอะ
มันทุ่นกว่าเยอะอะ
แล้วผลมันงานผลงานมันดีกว่าเยอะ
ใช่ แล้วหนูอะเคยไปซื้อ ไอชีวภาพอะแต่เราอย่าบอกยี่ห้อเลยมันไม่ได้
อ่าเราอย่าพูดยี่ห้อเลยค่ะค่ะ
สองแกนลอนอะสามร้อยหกสิบ
อืม
มันก็โอเคอะพี่ แต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้แบบนี้ไงเพราะว่ามันเป็นน้ำหมักอะ
อือฮึ ค่ะ อืม
แต่ถามว่าแพงไหมไม่แพง เพราะ หนูใช้เคมีมันแพงกว่านี้
ค่ะ แล้วก็ได้ผลด้วยนะได้ผลด้วย
เดือนหนึ่งค่ายา เกือบห้าพัน
อ๋อ มัน
เพราะว่าเหมือนพอมาทำแล้วเราก็ทุ่มไง เราไม่ทำงานอื่น
ค่ะ ค่ะ
คือเราตั้งใจมาทำสวนอย่างเดียวไง
ค่ะ
งานอื่นเราหยุดหมด
ค่ะ
เมื่อก่อนเราทำงานอื่น
โอ้นี่ผลผลิตรอนะลักษณะต้นแบบนี้รอบนี้สะสมพลังงานให้เขานะ
ใช่
แล้วรอผลผลิตรอบหน้าฤดูกาลหน้าพี่เกียรติจะมาตอนที่ไว้ดอกแล้วนะ
ใช่
อ่า
ขอบคุณมากพี่ ให้พี่มาแนะนำ